แล้วก็มาอีกหนึ่งงานนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นงานใหญ่เช่นกันและกำลังจะมีขึ้นนะคะ
ครับ
ที่จังหวัดตรังคือการประชุม IMT-GT ค่ะ จังหวัดตรังค่ะได้โชว์ศักยภาพเมืองท่องเที่ยวนะคะ ดันตรัง Local Friendly ต้อนรับคณะประชุม IMT-GT สู่เวทีฮาลาลโลกในวันที่ สองถึงห้า กันยายนนี้ค่ะ จังหวัดตรังได้เตรียมความพร้อมในการต้อนรับคณะผู้แทนและมุขมนตรีที่เข้าร่วมการประชุม IMT-GT อินโดนีเซีย มาเลเซีย Thailand Gold Triangle นะคะ ในระหว่างวันที่ สองถึงห้า กันยายนนี้ โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานตรังได้เดินหน้าในการผลักดันตรังสู่การเป็น Destination Local Friendly สำหรับนักท่องเที่ยวมุสลิมทั้งจากในประเทศและต่างประเทศค่ะ
ล่าสุดครับที่ตำบลหนองตรุดจังหวัดตรังเนี่ยได้มีการเปิดตัวครัวฮาลาลนำเสนอเมนูจากเนื้อกวางครับอย่างเช่นซุปกวางมัสมั่นกวางและก็สเต๊ะกวางเพื่อรองรับตลาดมุสลิมโดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังและก็ผู้อำนวยการทททตรังเนี่ยร่วมชิมเมนูนี้ด้วยนะครับทั้งนี้ครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังย้ำว่าตรังเนี่ยเป็นเมืองแห่งอาหารที่สามารถขยายตลาดไปยังนักท่องเที่ยวมุสลิมได้โดยเฉพาะกลุ่มมาเลเซียที่นิยมท่องเที่ยวแบบครอบครัวและก็ขับบิ๊กไบค์เข้ามาในประเทศไทยนะครับททท.จังหวัดตรังครับยังเตรียมนำบริการนวดแผนไทยและก็สปาเข้าสู่
ค่ะ
showcase ในงาน IMT-GT เพื่อแสดงศักยภาพด้าน Wellness Tourism โดยใช้วัตถุดิบด้านการท่องเที่ยวนะครับก็คือวัตถุดิบที่มีอยู่ในสถานที่ท้องถิ่นนี่แหละอย่างเช่นข้าวเบายอดม่วงซึ่งเป็นสินค้า จี ไอ นะครับมาประยุกต์เป็นลูกประคบและก็สครับผิวซึ่งเป็นนวัตกรรมจากภารดีพัชระสปาที่ได้รับเสียงตอบรับเนี่ยดีเลยจากผู้ที่ใช้บริการนะครับรวมทั้งยังมีบริการนวดเพื่อสุขภาพจากโรงพยาบาลห้วยยอดที่ผสมผสานการแพทย์แผนไทยและก็สมุนไพรไทยนะครับเพื่อบำบัดและก็ฟื้นฟูร่างกายด้วย
นอกจากนี้นะคะ ททท.ตรังค่ะ ยังได้มีการคัดเลือกแหล่งท่องเที่ยวฮาลาลมาตรฐาน เช่นเกาะลิบง เกาะมุก และเกาะสุกร เพื่อเป็นการรองรับตลาดมุสลิมจากไทย มาเลเซีย และอินโดนีเซีย โดยเชื่อว่าจะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจ สร้างความมั่นใจและเสริมสร้างภาพลักษณ์ใหม่ ให้ตรังเป็นจุดหมายปลายทางที่หลากหลาย ครบทั้งด้านอาหาร สุขภาพ และการท่องเที่ยวค่ะ